พี่น้อง มาเบิ่ง มาเก็บเห็ดหรือมาภูกระดึงพุ้นน่ะ ได้ปีนเขาขึ้นพุ้นน่ะ
โอ้ย พี่น้องไป อากลากว่าซั่น
อากลากแล้วพี่น้องเอ้ย
อากลากว่าซั่น อีหลีบ่ อีหลีแล้วอีเหลน พี่น้องไปเบิ่งกัน อู้ ปีนเขา ปีนภูปีนผา พี่น้อง
อากลากว่ามันเห็ดกระด้างขึ้นน้ำ
<laughs> อากลากว่าซั่นพี่น้องไปเบิ่งดู ว้าย อากลากอีหลีตัวล่ะ ว้าย พี่น้อง แม่นอีหลีจ้ะ
มันแห้ง
มันแห้งว่าซั่น
มันแห้งแล้ว
ไปเฮา ไป นั่นมันปูอีกแล้วนั่น เลี้ยงได้ไส้อยู่พุ้นน่ะ เอ้า เก็บพุ้นละยมละยม พี่น้องเอ้ย พุ้นเฮาไปเอา ป๊าด ดงนี่บ้านพี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆ จ้า พี่น้องจ้า จะดอกสวยๆ เก็บไว้ก่อนเด้อ
อันเนี้ยบ่
อันเนี้ย
อุ้ย งามอยู่
งามอยู่ดอก มีแต่ดอกบักใหญ่ แต่ดอกใหญ่ๆ ได้หญิง ดอกใหญ่แบบนี้เต็มตาเร็วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย จุดนี้ว่าแม่นดอกไม้ เดี๋ยว นึกว่าดอกไม้จ้ะ เพื่อนนะ สวยมาก สาวหนวดย่างกายเห็ดพี่น้องเอ้ย เปีย แต่ดอกใหญ่ๆ หญิง ก็คือย่างกายเห็ด ดอกบักใหญ่นึง โอ้น่ะ พี่น้อง เบิ่ง อุ้ย อันผัดอยู่นำหญ้าคาม ผัดเก็บยากจักหน่อยจ้ะ อ่ะ อันเนี้ยสาวหนวดพี่น้อง อันเนี้ย
มาพี่น้อง อันเนี้ย
อันเนี้ย โอ้ย งามของนางนี่ตัวนี้
งามอยู่เด้อจ้า พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ดอกบักงามบักใหญ่จ้ะ
ดอกมันก็แห้งเนาะหญิงเนาะ
แห้งคัก
ว้าย
ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย งามเด้อเห็ดน่ะ แต่ว่าก็บ่แห้งปานใดเด้
โอเค ไปพี่น้องเฮาไปต่อ ไปต่อ
ไป ไป
ไป ไป ไป พุ้นน่ะ ข้างหน้า ข้างหน้าเฮา ไปต่อ ข้างหน้ามีอีก มีอีก พุ้นแล้ว โอ้ เห็ดพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ เดี๋ยว มึงมองนี่พี่น้อง เห็ดไหม ป่านี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งสองคนนี่ เอา อุ้ย มาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่งเฮ็ดหยังกันเนาะ
พี่มา มาพี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง
แย่งกันละบัดนี้ทั้ง
เอ้า เสละดอกเห็ด ว้า คราวเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
พุ่น
คราวเดียวสามหมวด
บ่เอา นี่ค่ะ
พี่ พี่ โอ้ย พี่เบิ่งหม่องนี้ พี่น้องเบิ่งหม่องนี้ ดอกใหญ่ๆ แต่เห็ดมันแห้งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพีย เบิ่ง เพีย เห็ด ดอกใหญ่อยู่ แต่เห็ดมันออกแบบแห้งๆ นะจ๊ะ ป๊าด ผึ้งหวานดอกนี้พี่น้องจ๋า ผึ้งหวานดอกนี้ พอแกงมัน พอได้อยู่พี่น้อง พอได้ ผึ้งหวาน โอ้ย เฒ่าเติบหนึ่ง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ เริ่มพอแล้ว มาป่าใหม่ก็มานะจ๊ะ พุ้น ฮะ ฮะ พุ้นน่ะ พุ้นอีกกลุ่มหนึ่ง หญิง เอาบ่ เอาไหมผึ้งหวาน
บ่เอา ให้พี่หนิง แห้งจริง
นี่พามาป่าใหม่พี่น้องเอ้ย ผุ้นเห็ดขึ้นยาวไปฮอดข้างหน้าพุ้นเลย ตามสายน้ำจ้า ป๊าด พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง
มนละพี่น้องเอ้ย
มน มน อ่ะ มน มนไปเอาหญิง
แม่นเห็ดยังนี่ หายากแล้วสิกินเห็ดพีแทนซะเนาะ
พี่ เห็ด
โอ้ย มาซ่าอีกแล้ว
อันเนี้ย อันเนี้ย
อันเนี้ยแห้ง อันเนี้ย
อันเนี้ยแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ย คือแห้งคักเลย
ได้บ่ล่ะหญิง
โอ้ย
มันแห้งโพดเนาะ
แห้งโพด แต่ว่ามันก็ได้อยู่
ได้อยู่เด้อล่ะนี่ พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่สองสามดอก
นี่ เอาเก็บเลือกเอาหญิงไง
ไปพอ
พอละบ่
บ่ได้เลย
เออ หมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พุ้น สามสี่คนพุ้นน่ะ อีกคนหนึ่งเต็มตาละ สองคนนั้นหมานมาก เบิ่งของข่อย พี่น้องเบิ่งผลงานจ้ะ เดี๋ยวเคิงตาของข่อย นี่สองคนนี้หมานสุดๆ
นี่ไง ถ้าเราเดินตรงไปนี้เราก็จะไปออก
รถเลยเหรอ
ตรงไปนี่ไปออกรถ
ขอบคุณที่รับชมครับ